สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทภัสสรศรีชัยมูล รหัสนิสิต หกสามหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งสองหกเจ็ด คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ วิชาเอกการประกอบการและการจัดการ มหาวิทยาลัยทักษิณ วันนี้จะมาอธิบายฟังก์ชัน LARGE ค่ะ ซึ่งฟังก์ชัน LARGE เนี่ยนะคะ มีหน้าที่ใช้หานะคะ ค่าที่มากเป็นลำดับต่างๆ ที่เราต้องการนะคะ จากตัวเลขใน range หรือในช่วงเซลล์ที่เราเลือกไว้ค่ะ รูปแบบนะคะก็คือ LARGE วงเล็บ array ลูกน้ำ k แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ ตัว array เนี่ยก็คือตัวเลขหรือช่วงเซลล์ของตัวเลขที่เราต้องการหาคำตอบค่ะ ส่วน k ก็คือตัวเลขลำดับที่เราต้องการทราบค่ะ จากโจทย์นะคะจะยกตัวอย่างนะคะก็คือโจทย์เขาถามว่า ต้องการทราบรายชื่อผู้ที่มีเงินเก็บมากที่สุดเป็นลำดับที่สามจากรายชื่อทั้งหมดค่ะ งั้นเราไปดูดีกว่าค่ะว่าวิธีทำทำยังไงค่ะ ค่ะจากโจทย์ที่ได้เนี่ยนะคะ เราก็จะนำโจทย์มาตั้งค่ะ โดยตั้งตามคอลัมน์ต่างๆค่ะ ก็คือคอลัมน์ A B C D E F ค่ะ โดยเราจะตั้งนะคะก็คือมีลำดับ มีรายชื่อ มีเงินเก็บเดือนที่หนึ่ง เงินเก็บเดือนที่สอง เงินเก็บเดือนที่สาม แล้วก็ผลรวมของเงินทั้งหมดค่ะ ทั้งสามเดือน โดยเรานะคะก็เอาข้อมูลที่เราได้ค่ะ มาใส่ตามเซลล์ต่างๆค่ะ ให้ถูกต้องดังนี้ค่ะ โดยใส่เงินเก็บเดือนที่หนึ่งนะคะ ของแต่ละคนไว้ที่คอลัมน์ C ค่ะ แล้วก็เงินเก็บเดือนที่สองก็คือคอลัมน์ D ค่ะ เงินเก็บที่สามก็คือคอลัมน์ E ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาผลรวมค่ะ ผลรวมนะคะ ก็คือเราจะหาจากเท่ากับ แล้วก็เลือกนะคะ ก็คือเลือกเซลล์ค่ะ ก็คือเลือก ซี สอง บวกกับ ดี สอง บวกกับ อี สอง แล้วก็กด enter ค่ะ ก็จะมาออกมาเป็นผลรวมนะคะ ของเงินเก็บทั้งสามเดือนของเพทายค่ะ แล้วก็ของกนกวรรณก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือใส่เท่ากับ กดที่ ซี สาม กดบวก กดที่ ดี สาม กดบวก กดที่ อี สาม แล้วก็กดเท่ากับค่ะ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ กดเท่ากับ กด ซี สี่ กดบวก กด D กด ดี สี่ กดบวก กด อี สี่ แล้วก็กด enter ค่ะ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะคะ จนเราได้คำตอบครบทุกคนนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะได้รู้คำตอบแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยมีเงินเดือนมีเงินเก็บรวมทั้งสามเดือนกี่บาทนะคะ ก็จะออกมาเป็นตัวเลขดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาหาว่าผู้ที่มีเงินเก็บมากที่สุดเป็นลำดับที่สามเนี่ยคือใครนะคะ โดยเราจะหาได้จากการใส่สูตรนะคะ ก็คือใส่เท่ากับค่ะ แล้วก็พิมพ์ LARGE นะคะ ก็คือ L A G L A R G E นะคะ แล้วเราก็กดใส่วงเล็บเปิดค่ะ แล้วก็ตัว array เนี่ยค่ะ ก็คือช่วงที่เราต้องการทราบค่ะ ก็คือเราต้องการทราบตั้งแต่เพทายถึงอาคินนะคะ โดยเราก็จะกดนะคะ ตรงของเพทายค่ะ แล้วก็กดที่ผลรวมของเพทายค่ะ ก็คือ เอฟ สอง ค่ะ เราต้องการทราบจนถึงของอาคินค่ะ ก็คือ เอฟ เจ็ด ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ลูกน้ำนะคะ แล้วก็ตัวเคนนะคะ เราก็จะแทนด้วยเลขสามค่ะ เพราะว่าเราต้องการทราบผู้ที่มีเงินเก็บมากที่สุดเป็นลำดับที่สามค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่วงเล็บปิดค่ะ เมื่อใส่วงเล็บปิดเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้สูตรตามนี้เลยค่ะ เราก็กด enter ค่ะ ก็จะออกมาเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ค่ะ แสดงว่าผู้ที่มีเงินเก็บมากที่สุดเป็นลำดับที่สามเนี่ย ก็คือคนที่มีเงินเก็บรวมทั้งสามเดือนเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เราก็มาดูค่ะว่าเป็นใคร ก็คือกนกวรรณนะคะ ที่มีเงินเก็บ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ จากนี้นะคะเราก็จะรู้ได้แล้วค่ะว่าใครเนี่ยเป็นผู้ที่มีเงินเก็บมากที่สุดเป็นลำดับที่สามค่ะ ขอบคุณค่ะ